โอ้ ปาด บ่ธรรมดาเลยเพิ่นนี่
บ่ได้เมื่อเราบ่แรงหน่อยเนาะ
โอ้ยเหนื่อยมาแล้ว
เดือนบ่ได้เมื่อ
เห็นขาวๆอีกแล้ว โอ้ย สุดยอดสุดยอด ปลายอดหน่อยก็มีบ่ มีรุ่นครับมีรุ่นครับ มีรุ่นครับมีรุ่นแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
ฮะ
ไปไปอย่างเดียว
รุ่นครับรุ่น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 
ไปโดนคุกพยานกัน
เฮ้ย
จอบยังไม่เห็นจอบยังไม่เห็น
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ได้มีโอกาสมาอีกคือเก่าแล้วครับ มาเบิงเข้าเจ้าเอาปลาอีกครับ หมองเก่า เขาเอิ่นล่วงแลนโอ้ห้อยหล่อรถมอเตอร์ไซค์ตัวนี้แถวนี้ แสดงว่าเขาขี่เข้ามาพูนหอดเลย เอ้ย ระยะทางครับ วัดเบิงจาก GPS ประมาณกิโลนิดๆครับ ไกลแห้ง โอ้ยคน รอบนี้มันสิเป็นปลาใหญ่ครับขึ้นมา สิบ่ได้ปลาหน่อยคือเก่าแล้ว รอบนี้สิเป็นปลารุ่นใหญ่ ครับไปลุ้นน้ำกันเลยครับ ครับพี่น้องครับหอดมองแล้วครับหอดมองแล้ว เอา นะ ดึงแล้วก็มี รุ่นครับรุ่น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  โอ้
ปลาขอคือกันแล้วหักหลัง
โอ้ปลาลังเกาะ
บ่อายแห
ปล่อยมันพอใหญ่ว่ะ มันผสมกับแฮเนาะ โอ้ รุ่นครับรุ่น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  โอ้มีมันต้องตีงตึกๆเลยบ่ เมื่อวานก็มือก่อนเพิ่นว่าสุดยอดเลย
กระเป๋ามีบ่กระเป๋า
จักมือนี่ก็บ่จักมื้อวานน่ะก็คักอยู่
ปลาหยัง
ได้เบิดสู่ปลาครับ ปลาโจก มื้อวานนี่มื้อซื่นไหม ปลาโจกปลาอีกำ โอ้โอ้แหห่างแหใหญ่เพิ่นเล่นของใหญ่ แต่ว่าถือกระคุ้ม ทางนี้ปลดปลาแล้วก็มี <laughs> อยากถ่ายไว้ครับ เบิ่งในยักบาทโอ้นี่บอกเขาเอิ้นปลาพอบ่นี่
พอ
ปลาพอปลายาง โอ้
ฮะ
ได้เติบอยู่
พอหน่อย คือบวกหนึ่งหาตัว
หาโต อ่ะรุ่นนี้ครับรุ่นอีก สาวเป็นสาวเลย ติดขอบสนามเลยงานนี่ เอ้า ดึงแลนเลยก็มี โอ้โมบันไดเนาะ ตึกตึกตักตักอยู่บ่ <laughs> โอ้นี่เกี่ยวปลากะจัก โอ้แม่นเนาะ
ปลาบุญพ่อโต
โอ้ ถือแฮ โอ้ยพี่น้องฟังนะก็เต็มทีเลยครับ โอ้มารอบนี้คนบ่หลายปานนี่ โอ้ คนหลายไปรอบนี้ทั้งนั้น มีแต่แห่ห่างเบิดเนาะ โอ้เล่นของใหญ่เลยงานนี้ เอา
เอเล่
โอ้ แห่ห่างนี่แต่ว่าถือเทื่อเดียวก็คุ้มเนาะ
จังว่านอนนอนอย่างนี้ แค่ก็เจาะ ผู้เสียหายก่อนนอนกัน เนี่ยนะ เรานอนอย่างดี โอ้โหตุ่มมันก็ในนั้นแหล้วมันหนาวเนาะ ยางตายออกเลย เดี๋ยวเราไปอาบน้ำก่อน ขาดว่าหนึ่ง
โอ้ย ขาดมาสั่น
แตกบ่ ได้กี่เลย
มันเป็นจังไดคือแตก
ตัวใหญ่
มันถือบ่ครับหันเอากูย โอ้สมพ่อแลนของหันมันถือเนาะ
บ่ทัน
บ่ทันเลย โอ้ยแต่เสียดายครับบ่สั่นสิได้ช็อตเด็ดเลย โอ้สมพ่อแลนของหันว่ามันกำลังสิว่าแลนอีหยังโอ้มันถือ
สู้ในมือเขาเลย
มันสู้นเด้เนาะ โอ้แตกเลยเนาะ แห่ใหม่ๆ
แหมหลุม2 โล 3 โล น้ำมันแห้งนะ
น้ำมันแห้งเนาะ
สาดน้ำมันดีเรื่อง
มีลุ่นครับมีลุ่นครับ มีลุ่นครับมีลุ่นแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลยอย่าชน ไปอย่างเดียว
ลุ่นครับลุ่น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 
ตัดโคกกัน
เฮ้ย
ไปแล้ว
ห่วย
ไปแล้ว
คือว่าวเป็นแต่เสียดายแท้
ขาดอีกแล้ว
ปวดเลยบ่ โอ้ย
ดึงจนบ่มาเว้ย บาดแผลนี่ ของยองของยอง ของยางมั่ง มันอีห่อ ห่อมันเด้
มันห่อโบอยู่ครับ
ดิ้นเลย ห่อ
โบอยู่เลยว่าซั่น
โอ้แสดงตัวใหญ่แห้งได้ลูกพี่
โอ้ย สองเถื่อแหละ
ใหญ่อยู่ ปักจ้อขอหันมาจัก
เอารุ่นไปเรื่อยๆครับ
ปักจ้อคอยมาหันมาจัก
เดี๋ยวก็สิพอ
ดึงจะบ่ตีนก้าวขา
เพิ่นนี่เว้ามีรุ่นเว้ย
โอ้คัดจอมเลยบาท
จอมเลย
เอ้ย
ป้าโจกป้าพี่อ่ะ
อ๋อ
ป้าพอ
เออ
อิหยังระบาดนี้
ถือเบิดสุปลาเลยเลี้ยงเลย
อิหยังอัน โอ้ยออกจากเฮตัวมาตั้มเฮตัวนี้ขาดอีกอะ
โอ้ยขาดอยู่เฮิงพี่ขาดอยู่จอมพี่
โอ้
โอ้ย
โอ้ยหักหลายหักหลาย โอ้ขาดใหญ่อยู่
ขาดบักใหญ่เลย
ว่านั่นจะมวน
โอ้ย
ตัวใหญ่
ดึงขึ้นมาแล้วครับโอ้ยปลาหน่อยสมควรอยู่ ปลา ผู้นางทาปดกำลังสิรับว่าสั่น
นั่นป้าหน่อยลงมาหอดดีแล้ว
ได้มาปดมาอีก ยังมีลงมาเรื่อยๆอยู่ โอ้เพิ่นเล่นแห่หน่อยเพิ่นบ่เล่นของใหญ่คือเขา
นี่ย้อน
ดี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 
เปลี่ยนตาดำ
ปลาเปลี่ยน ปลาลังเกาะปลาหมากๆก็มีครับ ของแสบหรือปลาไก่เนาะแนวนี้ โอ้ เออ สุดยอดเลย <laughs> เศร้าเมื่อยบ่
เมื่อยดิเมื่อยดิ
ปลาเปลี่ยนตัวหนึ่ง โอ้ดึงว่ามันรุ่นของใหญ่ขนาด
มันทับด่าง
เอาสมควรครับสมควรอยู่ ตัวงามดีอยู่ แห่ใหม่ๆเลยโอ้พ่อใหญ่นี่
เที่ยวแห้งแล้วมันถือลายตัวละ
โอ้ เห็นของใหญ่เนาะ <laughs> โมลงเลยบ่ เบิ่งมาเบิ่งผลงานเพิ่น เพิ่นวานได้แล้วเพิ่นก็จะมาไว้นี่ครับ โอ้ย โอ้ของใหญ่ก็หลายตัวอยู่เด้อนี่ นี่ครับมีแต่แหล้วนๆ ปลาโจก
โดนเต็ม
โจกใหญ่ครับ โอ้ยพุ่น ไหนบ่แม่นน้อยๆคือกันเด้อนี่
ดูเลยสองบอลแตก
ตัวนี้ได้ขึ้นมาแล้ว ห้องแจกแจกแจกว่าสั่น มึงบ่ แหฮึกเนาะตัวนี้เนาะอยู่รถเนาะ เกือบหลอดผู้ได้นี่
ขันตัวนี้หน่อยมันก็อยู่
โอ
ตัวใหญ่มัน
้
อยู่เนี่ยเพื่อน
คือว่ามันครับ โอ้ สาวเป็นสาวเลย จังได เห็นขาวๆแล้ว ไปยังประเวียนไฟบ่ครับ เอา <laughs> รุ่นครับรุ่น ยิ้มแล้วครับเริ่มยิ้มแล้วแสดงว่าผู้นี้ถือปลาครับ ทำท่ายิ้ม <laughs>
เก่งมากเลยพอดี
ใส่แหละ สาวจนเมื่อยแล้วยังไกลแห้งขนาดด้วยเสือกนี่
โอ้ลุงไปมาจอมก่อน
เป็นไดตึกๆตักๆในมืออยู่บ่ บ่ ลุ่นครับลุ่น
แหน้อยเขานะสมาสนดี อ่านไปย้อนตาโลปลาคออีกอะ มื้อแรงนี่หลายคักมื้อแรง
ปลาเพาะมาหอดแล้ว
นี่ มื้อแรงนี่หลายคัก
ปลายางหน่อย หืมหืมหืม
เออ
ตัวนี้กำลังสีหลอด
แล้วมันมีปลายังจะ
ห้องจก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 มาเลย
มื้อแรงนี่ห่วยเอาไปสอบก็ได้
สามตัว
ปลาคอนี่ แหเก่า คือแหน แหตรงนี้เนี่ยว้ายจะขึ้นมาต้องห่วง
เอา สองสามตัว
แมงเลยจ้ะ
โอ้
ปลาคอ
ปาด บ่ธรรมดาเลยเพิ่นนี่ มาหันตลอดเลย เราตึกแฮหน่อย
ได้เพิ่มโซ่ บ่ได้เมื่อเราบ่แรงหน่อยเนาะ
โอ้ยเหนื่อยกว่าได้
เดี๋ยวมันบ่ได้เมื่อเราอะ
แบตบาดก็บ่ได้มาเนาะแบต
เอาตอนนี้กำลังสิเริ่มวานแล้วครับ พอใหญ่แล้วไปอีกแล้ว เอ้ย โอ้เพิ่นนี่วานอีสาย เอ้า วานออกไกล เดี๋ยวจะไปหลุดน้ำกันตอนเพิ่นดึงขึ้นครับ หมวกสีชมพู เบิ่งพ่อใหญ่นี่วานนี่ก่อนจักบาท ปึ๊บ โอ้เป็นแนวนั้นเนาะดึงบ่ทันก็ได้อุ้ยมาแห่ใหญ่ทบาดนี้มันเป็นจังได เอาเบิ่ง ถ้าไปแตกอีกนี่บ่จักสิว่าแล้วเนาะ
แตกกันเนี่ย
แตกกันอีกบ่
หาหกลูก
หาหกโลก็แตกคือเก่าอีกแล้วเนาะ มาหอดช่วงนี้แล้วก็ต้องดึง ขึ้นมาก่อน ดึงขึ้นมาให้มันวิดคัน แล้วก็จังเบียง ไปดึงขึ้นอยู่ข้างในอีกทีหนึ่ง ช่วงนี้เป็นช่วงเช้า ก็มีเทคนิค ขอดปูดอย่างดีเด้โอ้ มันขอดเองขอดเองว่ะ ต้องขอดไป เอาไปลุ้นน้ำกันอีกครับ ปลาใหญ่ขึ้นมาแล้ว เงียบกิ๊บ เห็นขาวๆอีกแล้ว โอ้ย
ลายขับไปหมดเลย
โอ้มือแรกนี่ร้ายหรอแม่นบ่ โอ้ ได้ตลอดเลยเพื่อนนี่ มันขนาดเลย สุดยอดสุดยอด ก็ย้อนหน่อยก็มีบ่ ย้อนหน่อยขึ้นแจมขึ้นจอมแฮพุ่น
มันหน่อยแล้วตัวใหญ่ที่สุด
เอาลุ้นมาอีกครับ เดี๋ยวสิเบิ่ง เอาเพิ่นสิใส่เวลาเท่าใดอีก <coughs> เสื้อสีชมพูเสื้อสีแดงหมวกสีชมพู หวานเป็นหวานเลย
เดี๋ยวจะใช้เมื่อไรส่องได้เลย
เฉลิมชัยชาแนลครับ ส่วนร้ายนี่สิว่างไว้บัด
ตั้งจับคือหน้าปาน
ขันจับบ่ถือบ่ถือบ่ เอาคืนในเบื้องเลยนะ <laughs> เออ <coughs> รุ่นครับรุ่น เอา ของก่อนมาหัน ไปแล้วผู้หนึ่ง ผู้นี้สิวานในในจักหน่อยเว้ย เบิ่งครับ เดี๋ยวสิตั้งเวลาเบิ่งอีกจักบาท ไปแล้วบึ้ม เอา หลุดน้ำกันครับ1 นาที 40 วิ เอาทางไหนก็ดึงปลาขึ้นขนาดด้วยกันได้ ติดหัวนอกแห่หมดได้
ถ้าลมมันหิวอ่ะนะ
นอนหิวแล้วตัวน่ะ
เข้าแล้วไปจุ สองผม
โอ้ ขึ้นแล้วครับพี่น้องโอ้ยเกาะหลังน้อยเดียว โอ้ย เอาเพิ่นน่ะกำลังดึงอยู่ โอ้ยเกือบแล้ว น้อยเดียวครับ ปลาโจกปลาจอกปลาโจกตัวนี้นะ อันนี้เป็นปลาเปลี่ยน ถือน้ำในห้องดีบ่
บ่พอข้าวหมด6 7 7
เอามาลุ้นกันครับวันนี้ กำลังดึงอยู่ตอนนี้ โอ้เริ่มมีปูดโอ้มันแหคนละดาง แหดางนี่สิมีปูด เอาเข่ามองมานเพิ่นละบาด
ได้ใจ นี่อยู่
ถือคือกันเลยพวกนี้ก็ได้
มันแล้ว
นี่ เอา
ตามเป่า มาตามเป่าหน่อยเนาะ
หนักขนาดเลยบอกคนว่า ใส่ละ
ไปแล้ว
ฮะ โอ้ย
กลางดัง ขาดกลางดัง
ขาดอีกแล้ว
ตั้งแน่นอน
โอ้ย
บ้านง่ายๆหน่อย
แห่ใหญ่เมื่อวาน โอ้ขาดอีกแล้ว ขาด
เชือกกระปล่อยบ่ทันสุด
อ่ะครับ เดี๋ยวสิได้ไว้เท่านี้ก่อนครับมื้อนี้ ถือว่ามื้อแลงครับเพิ่นว่าปลาซุ่มหมู่ใหม่สิขึ้นมาอีก มื้อวานนี่ค่ำๆหลายเพิ่นได้หลายมื้อนี้เลยได้บ่หลายปานใด มาบ่ทันครับบ่ถือจังหวะปานใด เดี๋ยวสิเดี๋ยวไว้เท่านี้ก่อนครับขอบคุณทุกการรับชม ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ดีๆ เดี๋ยวจังพบพ้อกันใหม่ครับคลิปหน้า สวัสดีครับ